สวัสดีครับ ก็อยู่กับช่อง มิสเตอร์ RapBiT นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มคลิปกันเลยนะครับ ตอนที่ สองร้อยสามสิบแปด เพิ่มความสำเร็จในฐานะนักล่าเงินรางวัล อาแม้จะสวมอุปกรณ์รูนสำหรับป้องกัน แต่ไซคลอปก็ไม่วายส่งเสียงกรีดร้องออกมา มังกรไฟฉกงับที่ต้นคอเขา จากนั้นก็แปรสภาพเป็นเชือก รัดพันร่างของไซคลอปแล้วฉุดลากเข้าหาฉินเฟิง ตายซะ ฉินเฟิงระเบิดกำปั้น กระทุ้งลงตรงตำแหน่งหัวใจของไซคลอป บึ้ม อุปกรณ์รูนป้องกันของไซคลอปสาดแสงกระพริบไหวคล้ายไม่อาจต้านทานหมัดของฉินเฟิงได้ มันเทียบเท่ากับการระเบิดโจมตีของสัตว์ร้ายระดับราชัน กรอบ สามารถได้ยินถึงเสียงกระดูกแตกหักออกมาจากร่างของไซคลอป วินาทีต่อมาทั้งร่างของไซคลอปก็ถูกส่ง ปลิวและลิ่วขึ้นสู่ท้องฟ้า มังกรไฟคลายร่างออกจากไซคลอปโฉบย้อนศรลงกลับมา คราวนี้เป้าหมายคือปรมาจารย์หยิน ร่างศพเองก็วิ่งเข้าหาปรมาจารย์หยินเช่นกัน หมายจะปกป้องเจ้านายตน ราชาคลั่งทะยานออกมาเบื้องหน้าอีกครั้ง ระเบิดพละกำลังทั้งหมดที่มีพุ่งเข้าโรมรันกับฉินเฟิง สองคนสี่หมัดและสี่เท้าระดมเข้าใส่กันอย่างบ้าคลั่ง ทุกการปะทะส่งเสียงสนั่นอึงอน อย่างไรก็ตามนี่มันแตกต่างไปจากการปะทะกันในครั้งแรก ช่วงเวลานั้นฉินเฟิงยังคงออมมือ แต่ปัจจุบันเขาไม่คิดออมมืออีกต่อไป ส่งผลให้การต่อสู้ด้วยพละกำลังจบลงอย่างรวดเร็ว ทักษะลับกลืนดารา กำลังภายในของฉินเฟิงโหมปะทุอย่างกระทันหัน โถมเข้าพัวพันราชาคลั่ง ต้องรู้ว่าทักษะลับกลืนดาราฉินเฟิงตอนนี้ยกระดับไปอีกขั้นแล้ว ดังนั้นจึงเป็นธรรมดาที่อำนาจของมันจะมากขึ้น ชั้นอากาศโดยรอบถูกปกคลุมโดยมัน ราชาคลั่งราวกับติดอยู่ในหล่มโคลนที่ไม่อาจตะเกียกตะกายขึ้นมาได้ ฉินเฟิงก้าวไปข้างหน้า สองมือฉกออกไปคว้าแขนของราชาคลั่งและ เปาะ กระดูกแขนของราชาคลั่งถูกหักดังลั่น อ้า เขาร้องโหยหวนน่าสังเวช กำลังภายในปะทุอย่างคลุ้มคลั่ง กระบวนการระเบิดท่าวรยุทธโบราณที่ตนมีทั้งหมดเพื่อเอาชีวิตรอด สำแดงมันออกมาอย่างน่าตื่นตา ฉากพยุหะกระบวนท่าวรยุทธโบราณของผู้ใช้พลังเลเวล อี ช่างน่าสยดสยองขวัญเป็นอย่างยิ่ง แต่ชาวเมืองที่กำลังรับชมอยู่คงไม่ทันสังเกตเห็นว่า ภายใต้การควบคุมของทักษะลับกลืนดาราฉินเฟิง ประสิทธิภาพในการต่อสู้ของราชาคลั่งนั้นถดถอยลงเป็นอย่างมาก มิฉะนั้นแล้วแรงปะทะกันของมันคงดุเดือดยิ่งกว่าตอนนี้ สภาพราชาคลั่งในปัจจุบันมันก็แค่ตัวตลกในกำปั้นฉินเฟิง กรอบ ฉินเฟิงบิดแขนของราชาคลั่งอีกครั้งสำหรับราชาคลั่งสิ่งที่แข็งแกร่งที่สุดคือสองมือของเขาแต่เวลานี้สองมือสองแขนถูกหักดังนั้นต่อให้เป็นสัตว์ประหลาดที่ร้ายกาจถึงเพียงใดแต่ก็ยังคงมีความหวาดกลัวซ่อนอยู่ส่วนลึกในจิตใจ และในที่สุดยามนี้มันก็เอ่อล้นออกมาเจ้าตัวตัดสินใจหลบหนีทันทีเพื่อรักษาชีวิตน้อยๆของตนเอง ราชาคลั่งย่ำฝ่าเท้าจนพื้นดินแตกร้าวพุ่งเตลิดหนีไม่คิดชีวิต ฉินเฟิงหัวเราะหยัน กลืนดาราปะทุโหมอีกครั้งแรงดึงดูดซัดกระหน่ำฉุดลากอีกฝ่ายกลับมาเท้าของฉินเฟิงเองก็เร่งความเร็วขึ้นอย่างกระทันหันด้วยพละกำลังภายใน ทะยานออกไปซัดหนึ่งหมัดเข้าใส่ชายโครงของราชาคลั่ง มันเป็นตำแหน่งที่อยู่ใกล้เคียงกับตันเถียน ทักษะลับกลืนดาราเริ่มดูดซับกำลังภายในของอีกฝ่ายทันทีทะเลเมฆไหลทะลักราวกับเขื่อนแตกพริบตาเดียวก็เหือดแห้งจนหายเกลี้ยง เมื่อสูญสิ้นกำลังภายในราชาคลั่งก็ไม่อาจทำสิ่งใดได้กระทั่งปกป้องตนเองก็ไม่ได้ อีกมือหนึ่งของฉินเฟิงก็ฉกออกไปตะปบลงบนเหนือหัวของราชาคลั่งและบิด ในทันใดหัวของราชาคลั่งหมุนหนึ่งร้อยแปดสิบองศาคาดไม่ถึงเลยว่าตัวเขาจะต้องพบเจอกับจุดจบเช่นนี้ ฉินเฟิงผละมือจากอีกฝ่ายร่างกายกำยำดังปราการเหล็กร่วงกระแทกลงกับพื้นเสียงดัง ปัจจุบันสถานการณ์พลิกผันฉินเฟิงสามารถสังหารศัตรูสองคนลงอย่างง่ายดาย มังกรไฟยิ่งมา ยิ่งมากก็ยิ่งสาดเปลวเพลิงโหมกระหน่ำกระทั่งร่างศพที่ยังทรงพลัง ก็ยังหวั่นเกรงอำนาจของมันความว่องไวเริ่มถดถอยลงอย่างช้าๆไม่นานก็แปรสภาพเป็นศพไหม้เกรียมปรมาจารย์หยินเองก็หวาดกลัวไม่แพ้กันเร่งหาทางหลบหนีโอบกอดทมิฬ ปรมาจารย์หยินปลดปล่อย ability ของตนออกมาความมืดมิดปกคลุมไปทั่วบริเวณอีก อีกทั้งยังบดบังทัศนวิสัยของผู้คนเจ้าตัวฉวยโอกาสหันหลังและวิ่งหนีจากไป ทว่าท่ามกลางความมืดมิดแสงสีเข้มทะมึนกลับกระทบลงบนร่างกายของเขา นี่มันอย่าบอกนะว่าปรมาจารย์หยินก้มหน้าเฝ้ามองสภาพร่างกายที่ดูชราลงอย่างรวดเร็วเลือดบนฝ่ามือของเขาที่แต่เดิมมีสีน้ำนุ่มนวลบัดนี้เหี่ยวเฉาคล้ายใกล้สิ้นลมหายใจ พริบตาเดียวผิวหนังของปรมาจารย์หยินก็เหี่ยวแห้ง ไร้ซึ่งความชุ่มฉ่ำ อ่ะฉันลืมซะสนิทเลยส่วนหัวมันยังมีประโยชน์อยู่นี่นาขณะกล่าวฉินเฟิงก็วาดมือออกไปรุ่นแห่งความมืดถูกถอนออกจากร่างศัตรูอย่างรวดเร็ว สภาพของปรมาจารย์หยินเริ่มดีขึ้นแต่ก็ยังดูน่าสังเวชเกินกว่าจะบรรยาย เขาราวกับคนอดนอนมาหลายวันปรมาจารย์หยินยังไม่ทันมีเวลาได้ยินดีกับชีวิตน้อยๆที่เพิ่งรอดตาย ก็ถูกมีดกษัตริย์ครามในมือฉินเฟิงตัดเป็นแนวขวางสะบั้นศีรษะลอยขึ้นสู่ฟากฟ้า เวลานี้รูนแห่งความมืดปรมาจารย์หยินได้สลายหายไป เมื่อวิสัยทัศน์ของผู้คนกลับมาอีกครั้ง ทั้งหมดเห็นแค่เพียงศีรษะที่ลอยอยู่กลางอากาศ ร่างศพล้มตึงกลายเป็นขี้เถ้า ฉินเฟิงหยัดยืนทรนงอยู่บนเขา ท่าทางองอาจสง่างาม ชูแขนขึ้นเหนือหัว มังกรไฟคำราม ที่ทรงอำนาจก็หดกลับเข้ามาในมือของเขา ฉากนี้ไม่จำเป็นต้องบอกบรรยายว่ามันน่าทึ่งเพียงใด จากนั้นเขาก็คลิกลงบนอุปกรณ์สื่อสาร และกล่าวกับซูสิงฟูว่า ปิดอุปกรณ์สอดแนมซะ ฉันจะเก็บกวาดสินสงครามหลังจากนี้ ไม่ใช่เรื่องเหมาะที่จะให้คนอื่นรับชม ซูสิงฟูปฏิบัติตามอย่างว่าง่าย สลับสับเปลี่ยนวิดีโอทันที ผู้คนในสถานชุมชนเฟิงหลียังไม่ทันหายตกใจ ภาพวิดีโอก็หายไปเสียแล้ว การต่อสู้จบลงแล้วอย่างนั้นหรือ นี่สินะ เป็นการต่อสู้ระหว่างผู้ใช้พลังระดับสูง ราวกับไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์จะสามารถกระทำได้ มันน่าสะพรึงกลัวเกินไปแล้ว ภายในสถานชุมชนเฟิงหลี ทุกผู้คนต่างระเบิดเสียงฮือฮาเกี่ยวกับการต่อสู้ครั้งนี้ ขณะเดียวกันฉินเฟิงเริ่มเก็บกวาดสิ่งของต่างๆ ที่ศัตรูทั้งสามของเขาครอบครอง หัวของทั้งหมดถูกตัดออกตามด้วยอุปกรณ์รูนมิติ และอุปกรณ์รูนที่พวกเขาสวมใส่ถูกปล้นจนหมด ไม่น่าเชื่อว่าพวกมันจะรวยกันถึงขนาดนี้ อุปกรณ์รูนแสงสีเงินในเลเวล E สามารถผลิตได้โดยวัตถุดิบราชันสัตว์ร้ายเท่านั้น ทั้งยังต้องใช้ต้นทุนในการผลิตเป็นจำนวนมาก ชิ้นเดียวมีมูลค่าหลายร้อยล้าน ถ้าเป็นของดีขั้นต่ำ หนึ่งพัน ล้าน แต่ทั้งสามกลับครอบครองอุปกรณ์รูนดังกล่าว ฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมฉินเฟิงถึงบอกว่าพวกเขาร่ำรวย แต่ฉินเฟิงที่ไม่ทราบก็คือสิ่งต่างๆเหล่านี้ ทั้งสามล้วนได้รับการสนับสนุนจากเล่ยเฉิน อย่างไรก็ตามมีอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ฉินเฟิงต้องประหลาดใจ นั่นคือในพื้นที่มิติของปรมาจารย์หยิน มีการเก็บรวบรวมม้วนกระดาษที่เขียนเกี่ยวกับ ability เอาไว้ มันคือการบันทึกการใช้รูนมืด ไม่ว่าจะเป็นกรงเล็บกระดูกที่เขาปลดปล่อยออกมาก่อนหน้า หรือกระทั่งวิชาลับในการควบคุมร่างศพ ยิ่งได้รู้จักมัน ยิ่งพบว่า ability มืดแข็งแกร่งกว่าจินตนาการ สมควรเก็บพวกมันไว้ เพราะบางทีเทคนิคพวกนี้อาจสามารถใช้ประโยชน์ได้ในสักวันหนึ่ง ทั้งยังเหมาะสมต่อการใช้ต่อกรกับกองทัพสัตว์ร้าย ชินเฟิงเก็บม้วนกระดาษไว้ ส่วนสินสงครามที่เหลือทั้งหมดนำมันไปขายในตลาดมืด หลังเก็บกวาดสินสงครามเสร็จ ชินเฟิงเปิดอุปกรณ์สื่อสารอีกครั้ง แต่คราวนี้ติดต่อไปหาจางหัวหยาง เป็นผมเอง พอดีว่าผมได้หัวอาชญากรมาอีกสามหัว แต่สถานชุมชนเฟิงหลีจำเป็นต้องมีคนคอยป้องกันเวลานี้ ฉะนั้นคุณช่วยเป็นฝ่ายมาหาผมเพื่อทำการตรวจสอบยืนยันหน่อยได้ไหม จางหัวหยางพอได้ทราบข่าวก็ต้องตกตะลึงอีกครั้ง พอได้สติก็รีบตอบตกลง ไม่มีปัญหา ฉันจะออกไปในทันที ในเวลาเดียวกันซูสิงฟูก็เริ่มถ่ายทำโฆษณาตัวใหม่แล้ว เนื้อหาของโฆษณาคราวนี้ถูกแทนที่ด้วยชายสามคนที่กำลังคุกคามสถานชุมชนเฟิงหลี และเช่นเคยฉากต่อมาถูกสังหารลงโดยฉินเฟิง เอ๊ะ เหมือนว่าสีมันจะชัดมากไปหน่อย แบบนี้คงจะน่ากลัวเกินไป งั้นทำให้มันอ่อนลงสักนิดดีกว่า ซูสิงฟูเผยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ ดัดแปลงโฆษณาอีกเล็กๆน้อยๆ โฆษณาฉากต่อสู้ถูกถ่ายทอดออกไป และปิดท้ายด้วยประโยค ตราบใดที่คุณมาแวะเวียน สถานชุมชนเฟิงหลียินดีให้ความปลอดภัยแก่คุณอย่างเต็มที่ แน่นอนว่าบนโลกใบนี้มักมีผู้คนคอยซุกซนอยู่เสมอ และแล้วหัวของทั้งสามคนก็โชว์หราขึ้นบนโฆษณา ผู้ใช้พลังเลเวล อี ในสามเฉิงต่างพากันตกอยู่ในความเงียบงัน หลังจากเวลานี้ไป หากมีคนต้องการสร้างความเดือดร้อน พวกเขาคงต้องคิดให้มากเข้าไว้ ครึ่งวันต่อมา เวลาประมาณเที่ยงคืน ตลาดมืดของสถานชุมชนเฟิงหลี มีลูกค้ารายแรกมาเยือน และลูกค้ารายนี้สวมชุดคลุมสีดำ เป็นชุดเดียวกับคนในโฆษณาที่ชูสิงฟูเพิ่งปล่อยออกไป สวมชุดเหมือนกันทุกประการ ใช่แล้ว คนคนนี้คือหนึ่งในสมาชิกองค์กรมืด ทั้งยังเคยพบกับฉินเฟิงมาก่อน
ครับก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ